สวอักษรอะไรนะสวอักษรวอวยฉ่ำอืมอวยฉ่ำเนาะอวยฉ่ำไปเลยเนาะอวยเออสวที่ไหนอวยฉ่ำสวสววัดไก่เตี้ยเหรอ <laughs> สววัดไก่เตี้ยปล่อยเขาไปเถอะไม่เป็นไรหรอกเออให้เขาได้ทำอะไรบ้างปะโถสววัดไก่เตี้ยน่ะเหรออืม วุ้นเส้นเจอศึกนอก ตุ้งติ้งเจอศึกใน เออ ไม่แน่นะตุ้งติ้งก็อาจจะเจอศึกนอก ไม่แน่นะตุ้งติ้งก็อาจจะเจอศึกนอกนะอ่าไม่แน่หรอกศึกนอกศึกในก็ไม่แน่หรอกโอเคนะตามนั้นแหละ <laughs> มึงเป็นเพื่อนกูนะมึงเป็นแค่เพื่อนกูนะขนาดผู้นำประเทศนี้กูยังฟาดมาแล้วเลยแต่มึงเป็นแค่เพื่อนกูนะมึงทำไมไม่รู้จักเข้าใจกูมั่งอ่ะอ้าวอีนี่มึงหาที่โดนด่าซะละมึงไม่รู้จักกูซะละขนาดเนี่ยหลานคุณลุง uncle มีวาสนาขนาดนั้นกูยังฟาดมาแล้วเลยเออฟาดจนเดินเป๋เลยแล้วมึงคิดว่ามึงเป็นใครเนี่ยนั่งหลับตดหลับตดอยู่มึงแค่เป็นเพื่อนกูนะเออแหมมึงแค่เป็นเพื่อนกูมึงไม่ได้เป็นเพื่อนของคุณลุง uncle วุ้นเส้นด้วยเออมึงดูสิเพื่อนคุณลุง uncle วุ้นเส้นเนี่ยจนป่านนี้เนี่ยยังไม่ลุกขึ้นมาช่วยลูกเลยหายเข้ากลีบเมฆหายไปเลยหายไปเลย <laughs> มึงว่าไหม มึงว่าผิดปกติไหม คุณลุงคุณลุง uncle ฟาดลูกมึงขนาดนั้นแล้วอีคุณลุงสทรเนี่ยมันเงียบอยู่ใหญ่วะทำไมมันไม่ลุกขึ้นมาช่วยลูกมันวะน่ะแล้วมึงเชื่อไหมถ้าเกิดคุณลุง uncle เนี่ยนะคะได้รับการดีลจากคุณลุงสทรเมื่อไหร่หลังจากนั้นเนี่ยนะคะคุณลุงสทรกับคุณลุง uncle เนี่ยมีการดีลกันเมื่อไหร่นะคะจากนั้นปุ๊บปรากฏว่าสมมุตินะฉันน่ะฉันน่ะ ฉันน่ะฝันนะเมื่อคืนนะฉันฝันว่าคุณลุงสทรตอนนี้ที่ไม่ลุกออกมาไม่ใช่ว่าเกลียดลูกไม่ใช่ว่ากลัวลูกไม่ใช่ว่าไม่รักลูกหรอกแต่คุณลุงสทรกำลังล็อบบี้กับคุณลุงวุ้นเส้นในทางลับอยู่เพื่อไม่ให้เกิดการเนี่ยนะคะมาตะลับแก๊บเสียงเนี่ยจะต้องทำอย่างไรอ่าณเวลานี้อ่ะในเรื่องเกี่ยวกับ รัฐบาลกำลังไปต่อและทางออกนะคะไม่ไม่เกิดขึ้น สุดท้ายที่สุดแล้วเนี่ยพอไปถึงขั้นตอนว่าจะยุบสภานี่นะ มันจะถึงมันจะถึงวาระที่จะยุบสภาได้ทันหรือไม่เนี่ยอันนี้จะเป็นต้องเรื่องมันเป็นเรื่องที่ฉันบอกได้เลยว่าจะต้องชิงไหวชิงพริบเลยทำไมล่ะเธออย่าลืมว่าตอนนี้โลกกำลังมีสงคราม ขณะเดียวกันชายแดนไทยกำลังมีภาวะ ที่เข้าสู่หมวดสงครามเหมือนกัน ภาวะชายแดนเขาเรียกว่าภาวะสงครามนะภาวะที่จะต้องเปิดอัยการศึกเนี่ยเป็นภาวะสงครามเป็นเป็นภาวะที่ไม่ปกติ ขณะเดียวกันเราเนี่ยกำลังสารวนอยู่กับตรงนี้อยู่แต่ตอนนี้โลกเนี่ยเขาไปไกลแล้วนะนั่นคืออเมริกาเนี่ยเขาไปบอมนิวเคลียร์เขาไปบอมนะคะเขาไปบอมอิหร่านแล้วกรณีอิหร่านก็มีการปิด เอ่อ ปิดเอ่อ ปิด ปิดล่องเอ่อปิดไอ ปิดช่องแคบใช่ไหมอ่าปิดเพื่อไม่ให้เกิดไอการค้าสัญจรเรื่องใหญ่มากเลยนะทุกคนเพราะฉะนั้นเรื่องเนี่ยมันก็จะเกิดผลกระทบเป็นระลอก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องน้ำมันไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามแต่การขนถ่ายน้ำมันจะเกิดขึ้นได้ไหมอะไรยังไงคือหลายเรื่องมากเพราะฉะนั้นแปลว่าตอนนี้ระดับโลกเนี่ยกำลังมีปัญหาสงครามเกิดขึ้นเป็นหย่อม เออกรณี ที่อเมริกาไปบอมที่อิหร่านบอมคลังนิวเคลียร์อะไรสักอย่างหนึ่งจะมีเหตุผลอะไรก็ตามแต่อันนั้นเป็นปัญหาระดับโลกและเป็นปัญหาที่ตอนนี้ก็จะต้องมาดูว่าบ้านเราเนี่ยเราจะรับมือกับปัญหานี้ยังไงอันนี้ข้อที่หนึ่งเพราะฉะนั้นส่วนบ้านเราเนี่ยคือรัฐบาลชุดนี้มันเวลามันจะไปต่อมันจะอ้างเรื่องสถานการณ์โลกแต่จริงๆแล้วเนี่ย สถานการณ์โลกเนี่ย เราจะรับมือได้ก็ต่อเมื่อเปลี่ยนนายกรัฐมนตรี และการเปลี่ยนเนี่ยไม่ใช่ว่าเราไม่ชอบนายกรัฐมนตรีเพียงเท่านั้นแต่การเปลี่ยนเนี่ยมันคือหนทางที่ดีที่สุดเพราะว่าสถานการณ์ภายในชายแดนเนี่ย ยังรับมือไม่ได้เลยยังไปเสียรู้ฮุนเซนเลย ขณะเดียวกันสถานการณ์โลกที่กำลังระเบิดระบือกันอยู่ในตอนนี้ อย่างแพทองธารเนี่ยจะรับมือไหวไหมจะรับมือได้อย่างไร และขณะเดียวกันหลายคนเนี่ย มีคนบอกว่าแล้วคนที่อยู่รอบข้างล่ะรัฐมนตรีที่อยู่รอบข้างล่ะแล้วบรรดาพวกที่ปรึกษาต่างๆที่อยู่รอบข้างล่ะเขาก็มีสมรรถนะมีความรู้มีความสามารถ เขาก็จะต้องมีการเนี่ยนะเตือนกันได้ไหมเขาก็ต้องบอกกันได้สิที่ผ่านมาเธอเห็นบอกกันได้ไหมล่ะ คนเราเนี่ยเมื่อ มีความมั่นใจ มั่นใจแบบผิดๆอ่ะแล้วก็ถืออำนาจสูงสุดอ่ะมันเหมือนกิ้งก่าที่ได้ทองมันเหมือนนะคะบรรดาพวกแบบคางคกเนี่ยขึ้นไปอยู่บนวอเขาจะไม่รู้หรอกว่าเมื่อคางคกอยู่บนวอเขาจะไม่รู้หรอกว่าวอนั้นอ่ะมันมีความสำคัญขนาดไหนศักดิ์สิทธิ์ขนาดไหนมีฐานันดรระดับไหนขณะเดียวกันเหมือนกิ้งก่าเวลาได้ทองเขาก็ไม่รู้เลยว่าเขาจะเอาทองเนี่ยไปทำอะไรจะบริหารจัดการอย่างไรฉันใดก็ฉันนั้นแพทองธารก็เช่นกันเหมือนกิ้งก่าได้ทองไม่รู้จะบริหารจัดการประเทศชาติอย่างไรไม่รู้จะบริหารอะไรยังไงและขณะเดียวกันเสือกมั่นใจซะด้วยขณะเดียวกันคนอื่นที่ดูอยู่รอบข้างแต่ละคนก็ไม่สามารถในการที่จะไป นะเสนอนั่นเสนอนี่ในรูปแบบอะไรต่างๆเพราะแต่ละคนก็ไม่ได้ว่าจะไม่มีใครฉลาดไปกว่าใครอ่ะและสำคัญที่สุดก็ไม่กล้าพูดด้วยทำไมถึงไม่กล้าพูดล่ะเธอเคยเจอไหมถ้าเกิดเรามีผู้นำโง่ๆเนี่ย ถ้าเกิดเรามีผู้นำโง่ๆหรือถ้าเกิดเรามีหัวหน้างานโง่ๆเนี่ย และขณะเดียวกันถ้าเกิดเรามีผู้นำที่ไม่รับยับฟังใครอ่ะเป็นลูกคุณหนูเอาแต่ใจสมมตินะถ้าเกิดเรามีผู้นำแบบนั้น ถ้าเธอเป็นคนฉลาดถ้าเธอเป็นคนกินเงินเดือนถ้าเธอทำงานอยู่ในบริษัทนั้นอยู่ในกระทรวงนั้นเธอจะกล้าในการที่จะไปบอก แนะซ้ายแนะขวาแนะหน้าแนะหลังทำอย่างนี้สิทำอย่างนี้สิเธอจะกล้าไปบอกไหม เธอต้องทำยังไงถ้าเธอเป็นคนที่ฉลาดกว่าถ้าเธอเป็นคนที่มีประสบการณ์มากกว่า ถ้าเกิดเธอเป็นเจอคนโง่หรือไปเจอลูกคุณหนูโง่ๆเธอจะต้องทำยังไง หรือเธอไปเจอหัวหน้าโง่ๆเธอต้องทำยังไง เธอจะต้องเงียบ เธอจะต้องเดินตามก้นเขาไปเธอจะต้องไม่พูดและเธอจะต้องอยู่เป็นเธอเข้าใจคำว่าคำอยู่เป็นไหม พวกคอรมอพวกนี้ก็เช่นกันพวกบรรดาพรรคเผื่อใครพวกนี้ก็เช่นกันเขาก็จะต้องอยู่เป็นวิธีการอยู่เป็นก็คือว่าอย่าทำตัวไปเหนือกว่าอย่าทำตัวไปฉลาดกว่า เพราะฉะนั้นทุกคนก็จะต้องลดความสวยลดความรวยลดความเก่งลดความฉลาด ลดความรู้ลดความสามารถของตัวเองเพื่อให้มีสเปค ที่ ไม่สูงไปกว่าผู้นำโง่เพื่อให้ได้สเปค ที่ไม่ใหญ่กว่าไปกว่าผู้นำโง่เพื่อให้ได้สเปคที่ไม่ดูดีดูเด่นดูดังไปกว่าผู้นำโง่ เธอไปดูสิว่าทุกวันนี้เนี่ยโฆษกรัฐบาลได้แสดงความสามารถไหม โฆษกรัฐบาลเป็นคนเก่งคนหนึ่งเป็นคนมีทักษะคนหนึ่งเป็นอดีตสสด้วยเป็นสสหลายสมัยด้วย คำถามนะโฆษกรัฐบาลได้มีการแสดงศักยภาพในปีพศเนี้ย ในปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเนี่ยโฆษกรัฐบาลได้แสดงความสามารถไหมไม่ทำไมล่ะทั้งทั้งที่มีความรู้ความสามารถมีทักษะและเป็นอดีตสสตอนอยู่ในสภานี่โอ้โหโซยเอาโซยเอาคำถามก็คือทำไมเงียบเป็นเป่าสากเพราะ ผู้นำประเทศนายกรัฐมนตรีกำลังแสดงบทบาทของการเป็นโฆษกพรรคอยู่กำลังแสดงบทบาทของการเป็นโฆษกรัฐบาลอยู่ ไม่ได้แสดงบทบาทของการเป็นผู้นำประเทศไม่ได้แสดงศักยภาพของการเป็นนายกรัฐมนตรีแต่กำลังทำหน้าที่อ่านโพยแบบที่โฆษกแล้วไม่มีอาชีพด้วยกำลังทำอยู่แย่งหน้าที่โฆษกรัฐบาลทำอยู่ทุกเมื่อเชื่อวัน แถลงผิดแถลงถูกอ่านผิดอ่านถูก วันนี้ จับกระดาษยังปากสั่นคอสั่นเลย จับกระดาษแถลงข่าววันนี้ยังปากสั่นคอสั่นน้ำลายเหนียวพูดไม่ลื่น เออทุกคำอือทุกคำอ้ำทุกอ้ำอึ้งอึงอังทุกคำ เพราะฉะนั้นแปลว่าอะไร แปลว่า ไปไม่รอดแล้วไปไม่ได้เลย ไปไม่รอดแล้วแล้วก็ไปไม่ได้เลยอันนี้หลัก หลักวิธีดู เพราะฉะนั้นเนี่ย การที่บอกว่า นายกแพทองธารจะไปได้เพราะว่ามีคนรอบข้างเนี่ยไหวตัวและสามารถช่วยได้คำถามมึงช่วยไหมช่วยจะช่วยได้กี่โมง จะช่วยได้กี่โมงเพื่อนพ่อทั้งหลายที่ล้อมหน้าล้อมหลังจะช่วยได้กี่โมง เพราะว่าแต่ละคนสติปัญญาก็ไม่ได้แตกต่างจากกันเท่าไหร่สติปัญญาแต่ละคนไม่ได้ต่างกันเลย เธอพอจะเข้าใจใช่ไหมจะช่วยได้กี่โมงสติปัญญาไม่ได้ต่างกันเลยอ่ะจัดไป หลังจากนั้นปุ๊บ ทีนี้ตัดกลับไป ที่ประเทศเขมร เขมรเนี่ยเขาไฟกับเราอยู่แล้วเขมรเนี่ยนะศักยภาพกองทัพ ด้อยกว่าประเทศเราไปประมาณแปดสิบกว่าเท่า ประเทศเราศักยภาพใหญ่กว่าเขาเนี่ยประมาณเกือบแปดสิบเท่าคือเราเนี่ยเป็นสเปคกองทัพเราเนี่ยเรามีเรือรบ เรามีเครื่องบินรบ เรามีอะไรเยอะแยะมากไปหมด เขมรมีแค่คอปเตอร์ไม่มีเครื่องบินรบ ไม่มีกริปพินแบบเราแปลว่าอะไรแปลว่าเครื่องบินที่ แบกระเบิดไปวางตุลุยบุยตุลุยบุยตุลุยบุยสามารถที่กระจุยไปทั้งประเทศเนี่ย เขมรไม่มีแต่ประเทศเรามี แปลว่าถ้าเกิดมึงจะรบกับกู กูเนี่ยรบกับมึงเนี่ย ง่ายกว่าสะดวกกว่าแต่ปัญหาก็คือประเทศไทยไม่ใช้วิธีนั้น ประเทศไทยใช้วิธีทางด้านการทหารคือยุทธศาสตร์การกดดันและการปกป้องคุ้มครองอธิปไตย แต่จะไม่ใช้วิธีที่เป็นลักษณะที่เราสามารถทำได้แต่เราไม่ทำ สิ่งเดียวที่ประเทศไทยทำได้ก็คือมนุษยธรรมเสร็จแล้วถ้าเกิดมนุษยธรรมนั้นก็คือว่าทหารทำมาตลอดก็คือเวลาใครเจ็บป่วยก็เอาเข้ามารักษาได้ คือเวลาเปิดด่านเอ้ยเจ็บป่วยเป็นเป็นมะเร็งเป็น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 มะเร็ง แล้วก็ต้องผ่าตัด ต้องไส้ติ่งแตกก็เปิดแล้วก็เอามาเข้าโรงพยาบาลได้ แต่ว่าในเรื่องที่เกี่ยวข้องกับการที่จะต้องปิดเปิดด่านชายแดน นะคะเพื่อที่จะให้เกิดการเขาตอนนี้เขาต้องแก้ปัญหาแล้วเพราะอะไรรู้ป่ะเพราะว่าตอนนี้เนี่ย ทางเขมรเองเนี่ยเขาต้องการในการที่จะสร้างเรื่องให้เกิดหลักฐานในการที่จะเอาไปศาลโลกสร้างเรื่องสร้างหลักฐานเพื่อที่จะนะเอาไปเป็นเงื่อนไขเขาจึงพยายามในการที่จะยั่วยุไม่ว่าจะเอาประชาชนขึ้นมายั่วยุไม่ว่าจะเอาทหารน้อยๆเนี่ยมายั่วยุหรือไม่ว่าจะเอาคนจุดเดือดต่ำมายั่วยุแต่สิ่งที่ทหารไทยจะต้องทำคือเสือกจะต้องอดทน เพราะอะไร ยิงยังไงไม่ให้มันตายนี่คือสิ่งที่ทหารไทยต้องทำ มีปืนใหญ่แต่ไม่ใช้ยังใช้ไม่ได้ แต่ถ้าเกิดมึงเปิดศึกกับกู อย่าว่าแต่เพราะอะไร <coughs> ทหารไทยเนี่ย มียุทธวิธีถึงขั้นที่สามารถที่จะ <coughs> มอนิเตอร์ดูได้เลยว่า <coughs> ปืนใหญ่ที่มึงเนี่ย <coughs> ประจังหน้าเราอยู่เนี่ย <coughs> มีคนนั่งกดยุบค่ะ เราสามารถดูได้ขนาดนั้นว่า <coughs> ปืนใหญ่ที่มึงเอาตั้งไว้เนี่ยเป็นปืนรุ่นไหน ปืนตั้งแต่พระเจ้าเหา แล้วแต่กับปืนพระเจ้าเหาของมึงเนี่ยระยะเท่าไหร่เราประเมินได้หมด เราประเมินได้หมด เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย ทหารไทยไม่แพ้ชาติใดในโลก ฉันใดก็ฉันนั้นประเทศไทยก็ไม่เคยด้อยไปกว่าใครในโลกใบนี้ ทีนี้เนี่ย ประเทศเขมรเนี่ย ด้วยความที่ประชากรเขาเนี่ยไม่ค่อยเข้าใจเรื่องการเมือง เรื่องความมั่นคง เรื่องอะไรก็ตามแต่ จึงถูกยั่วยุได้ง่าย แล้วก็ตอนนี้ทางฮุนเซนเองเนี่ยเขาก็ไปปลุกระดมคนคลั่งชาติโดยลูกหลานของเขาลุกขึ้นมาทำกิจกรรมนี้หมดเลย เขาต้องการที่จะเรียกเรตติ้งให้กับฮุนมาเน็ต ซึ่งฮุนมาเน็ตเนี่ยไม่มีเรตติ้งเลยแล้วก็แก้ปัญหาเศรษฐกิจไม่ได้ เพราะฉะนั้นวิธีการเรียกเรตติ้งคือใช้วิธีนี้ แต่ขณะเดียวกัน แม้ว่าวิธีการเหล่านี้จะเป็นวิธีการที่ฮุนมาเน็ตทำวิธีการที่ฮุนเซนทำแต่มันใช่เรื่องไหมที่ผู้นำประเทศของเราเนี่ยจะไปเป็นเหยื่อและตกไปเสียรู้ และนอกจากเสียรู้แล้วเนี่ยเสือกไปกระทำความผิดกฎหมายโดยการคาบเอาข่าวความมั่นคงของไทยไปบอกให้กับเขมรไปบอกให้กับฮุนเซน ดังนั้นทุกคนที่เขาเนี่ยไปดำเนินคดีกับนายกรัฐมนตรีเนี่ยแปลว่าความผิดเนี่ยมันได้สำเร็จไปแล้ว เมื่อความผิดสำเร็จไปแล้วเนี่ยมันจึงทำให้นายกรัฐมนตรีไม่น่าจะสามารถอยู่ได้ วิธีการที่จะแก้ปัญหาได้ง่ายที่สุดคือถอดตัวเองออกจากความเดือดร้อนนั้นเสียเพราะถ้าเกิดตัวเองเป็นชนวน คนอื่นไม่ได้เป็นชนวน ทหารไม่ได้เป็นชนวน ดังนั้นเมื่อตัวเองเป็นชนวน ตัวเองต้องถอดตัวเองโดยการลาออก ถอนสายบัวลาเลย แต่ถ้าเกิดตัวเองไม่ถอดตัวเองออกจากชนวนตรงนี้ มันก็จะกลายเป็นปัญหาหมักหมมไปต่อ และไม่ใช่แค่ว่าประเทศชาติจะหาไปเจอทางตัน แต่ตัวของนายกรัฐมนตรีแพทองธารก็จะหาทางออกที่ยากขึ้นยากขึ้น และต่อไปคำพูดว่าขายชาติก็จะตราที่หน้าผาก คำพูดว่าตระกูลขายชาติก็จะตราที่หน้าผาก คำพูดสารพัดเรื่องก็จะตราที่หน้าผาก เหมือนกับคำพูดที่ว่าประเทศเรามีนายกรัฐมนตรีหญิงที่โง่ที่สุดในในโลก ขึ้นกับยิ่งย้วยแซ่อวยเนี่ย ยิ่งลักษณ์ชินวัตรโดนตราบาปนั้น เวลาขึ้น search คำว่าอีโง่เจอยิ่งลักษณ์ต่อไปถ้าเกิด search คำว่าเกี่ยวกับชาติเนี่ยมันก็จะต้องเจอคุณหนูตุ้งติ้งสดิ้งสี ดังนั้นเรื่องนี้ถึงบอกไงว่ามันดีต่อทุกฝ่ายกับการที่เราเนี่ยเพียงแค่แสดงเซปิริตและมีจิตสำนึก ไม่เช่นนั้นแล้วเนี่ยยุบสภาก็ไม่ได้เพราะว่าโลกนี้มีสภาวะสงคราม ประเทศมีสภาวะสงคราม การยุบสภาไม่ใช่ทางออก แม้นายกแพทองธารจะสามารถยุบสภาได้ แต่การยุบสภาจะต้องถูกจะต้องถูกยุบเสนอโดยนายก แต่จะต้องถูกประประทับตาโดยใคร เพราะฉะนั้นเนี่ยแปลว่าเมื่อโลกเนี่ยกำลังมีภาวะสงคราม เมื่อประเทศมีภาวะสงครามคำถามคือยุบสภาไปให้ชุลมุนในพื้นที่เลือกตั้งเหรอ มันก็จะไม่ใช่ มันก็จะไม่ใช่ ดังนั้นเนี่ยการยุบสภาเรียกร้องให้ยุบสภาเนี่ยมันไม่ใช่ข้ออ้างหรอกประชาชนจะไม่รู้เท่าทันเหลี่ยมของนักการเมืองหรอก การยุบสภาเนี่ยมันอาจจะโยนปัญหาไปที่ประชาชน แต่ปัญหาก็คือประเทศชาติและโลกตอนนี้กำลังมีภาวะสงคราม ดังนั้นวิธีการที่ง่ายที่สุดมันคือสปิริตของนายกรัฐมนตรี ถอนสมอลาออกไป ถอนสมอแล้วก็ลาออกไป เพราะถ้าเกิดไม่ถอนสมอแล้วก็ลาออกไปเนี่ย มันจะกลายเป็นเรื่องใหญ่ หนักข้อเข้าไปอีกเธอเธอพอจะเข้าใจใช่ไหมอ่ะนั่นแหละในสิ่งที่ดรมัลลิกาจะกล่าว TikTok ดรมัลลิกาพรุ่งนี้สามารถใช้ได้ช่องเดียวคือ TikTok ดรมัลลิกาสี่ดรมัลลิกาสี่สามารถ standby ไปที่ดรมัลลิกาสี่ใน TikTok ได้พรุ่งนี้จะใช้ TikTok ดรมัลลิกาสี่และทุกครั้งที่เปิด TikTok ฉันจะเปิด YouTube ควบคู่กันไปด้วยเพื่อความปลอดภัยและถ้าเกิด TikTok ไม่มีช่องออกดรมัลลิกาจะมาที่ YouTube โอเคนะคะอ่ะตามนั้นค่ะขอบคุณที่คนที่ติดตามนะคะทุกคนสวัสดีค่ะ